Zombie Apocalypse.
มาแล้วครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะ เราจะมาสุ่มจักรพรรดิเด็กร่างสองกันฮะ แต่เรามาสุ่มให้แชมป์ศึกดวลฝั่งฮีโร่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะ ไอ ดี ผมนั้นไม่รู้ว่าจะเอาหรือไม่เอานะฮะ ดูก่อน คือก่อนที่เราจะอัพอ่าเป็นตัว ssr+ บวกได้ เราต้องมีลูกแก้วของมันเองนะครับ หนึ่งลูกนะ ก็คืออันนี้ หินปลุกตื่นจักรพรรดิเด็กนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็จะเป็น เนี่ยฮะ หินพัฒนาฮีโร่นะครับ เราต้องมี สี่ อันนะ มันค่อยจะปลดล็อกเป็น ssr+ บวกได้นะครับ เนี่ยฮะ สี่ อันก็คือมาปลดล็อก สี่ ช่องนี้นะ มาดูซิว่าเราจะได้ก่อนการันตีหรือเปล่านะครับ มันมีโอกาสออกก่อนการันตีอยู่นะ แต่ใน หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบเนี่ย คือไม่ได้ passive level สองแน่นอนนะครับ ถ้าจะได้ passive level สองนี้ผมคิดว่าน่าจะมี สามร้อยหกสิบ บวกอะสามร้อยหกสิบ ใบบวกนะครับ โอเคฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลย ไปครับ สิบ ใบแรกประเดิมหินมาเลยดิ ถ้าแน่จริงอะ แสงสีม่วง โอ้โห ไม่แน่นี่หว่า คือถ้าเราจะไม่ทำ passive level สองเนี่ย มันมีโอกาสได้ก่อนนะครับ ได้ลูกแก้วอย่างเงี้ยหนึ่งลูก แล้วก็ได้หินห้าชิ้นอย่างเงี้ย มีโอกาสนะครับ ถ้าไม่ทำเลเวลสอง ถ้าจะทำเลเวลสองใน หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบ คือยังไงก็ไม่ได้แน่นอนนะครับ Gorilla Cyborg ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ย ไอที่ได้รับพิเศษคูณสองเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน มีใครรู้ไหมครับ มีใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ไปต่อครับผม ใบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ต่อยมาสักทีอ่ะ สีทองทองอ่ะ ต่อยมาสักทีดิ ชืบเข้าให้สีม่วงอยู่ดีนะครับ อ้าว เปิดไป ยี่สิบ ใบเองเหรอ ผมคิดว่าไป สี่สิบ ใบ ห้าสิบ แล้ว กะโหลกของฉันหนา ไอแฮมเมอร์เฮด ยี่สิบ ใบนะครับ ไปต่อฮะ ช่วงใบที่ สิบ ถึงใบที่ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ย อย่าไปหวังอะไรมันมากนะครับ มันแหลกอย่างเดียวนะช่วงเนี้ย ต้องหลังๆไปนะครับ ใบที่ หกสิบ ถึงใบที่ร้อยอย่างเงี้ย โอกาสมาจะสูงนะครับ คนที่สุ่มได้แบบตั้งแต่ใบแรก เอ้ย ตั้งแต่สิบใบแรกถึงใบห้าสิบเนี่ย ดวงดีนะฮะ ถือว่าดวงดีมาก ที่ลุ้นตอนนี้คือไม่ได้ลุ้นเอาตัวนะครับ เอาหินนะ เอาหินฮีโร่นะครับ สี่อัน แล้วก็ลูกแก้วหนึ่งลูกนะครับ สามสิบใบผ่านไปนะครับ เงียบ เดี๋ยวขอเร่ง speed นิดนึงนะครับ มันจะนานไป ไม่อยากดูหรอกไอ้สีม่วงๆสีเขียวๆเนี่ย อยากเห็นสีทองๆอ่ะ เปิดไปแล้วอ่าห้าสิบใบนะครับ มา ใบที่หกสิบ ต้องมาแล้วล่ะฮะ นี่ไง นี่ไง มาแล้วครับหนึ่ง หินฮีโร่นะ ขาดอีกสามนะครับ แต่ว่าลูกแก้วยังไม่ได้ หกสิบใบได้หินฮีโร่มาหนึ่ง เอ่อ โอเค ไม่เกลือเท่าไหร่นะครับ ไปกันต่อเลยฮะ ใบที่เจ็ดสิบนะครับ ขาดอีกสามใช่ไหม เออ ขาดอีกสาม ชิวๆครับ ได้แน่นอนก่อนการันตี หรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวขอเร่ง speed นิดนึงนะครับ มันจะนานไป ไม่อยากดูเว้ย ไอ้สีม่วงๆเนี่ย อยากดูสีทอง มันจะมีโอกาสได้ก่อนไหมเนี่ยลูกแก้วเนี่ย แต่ผมเห็นคนได้เยอะอยู่นะ แต่ตัวเรานั้นจะได้ก่อนหรือเปล่าฮะ ไม่ใช่ ไอ ดี ตัวเองด้วย ถ้าเกลือนี่ผมรู้สึกผิดมากเลยอะ <laughs> มาฮะ ใบที่เก้าสิบ สีทองมาอีกแล้วครับ เอา โอ้โห เป็นตัวนะฮะ มนุษย์ได้สร้างมลพิษ ไอ ไอวัคซีนแมนนะครับ ไอบ้าเอ้ย มันยังตามมาหลอกหลอนไอตัวนี้ผมได้หลายตัวมากนะครับ เจ็ดดาวแล้วมั้ง โอ้โห ผ่านไปหนึ่งร้อยใบนะครับ ครั้งนี้ใบที่หนึ่งร้อยสิบมาอีกแล้วฮะ โอ้โห เป็นหินปลุกตื่นนะครับ โอเค โอเคเลย ได้มาแล้วสองนะครับ ขาดอีกสอง แต่รู้สึกว่าในรางวัลที่เราเปิดไปอ่ะ มันให้อยู่นะ เดี๋ยวผมไปดูกันแป๊บหนึ่ง เนี่ย ไม่แน่นะ เราอาจจะครบเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูแป๊บ ตอบแทนจำกัดเวลา โอเค นี่ไง หนึ่งร้อยยี่สิบใบได้หนึ่งอัน ก็เท่ากับว่าเราขาดหินปลุกตื่นหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ลูกแก้วนะ แต่ลูกแก้วนี่คือน่าจะยากนะครับ ไปครับ ใบที่หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮ้ย ไอ้บ้าแฮมเมอร์เฮด มึงหัวเราะเยาะกูเหรอ ไปต่อครับ หัวเราะเยาะ หัวเราะเยาะ ใบที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ หินปลุกตื่น อ่า ขาดอีกหนึ่งใช่ไหม แต่ว่าลูกแก้วของเรานี่สิครับ ลูกแก้วปลุกตื่นนะฮะ มาเหอะ มาก่อนการันตีเหอะ ขอร้องละฮะ เดี๋ยวกดรัวๆเลยนะ กดข้ามรัวๆเลยนะครับ เพราะว่าเราทำเวลานะฮะ ได้หรือไม่ได้มันก็ไม่เกี่ยวกับลุ้นหรอก เฮ้ย ได้รับหินปลุกตื่น เอ้า ลูกแก้วนี่ นี่มันลูกแก้วไม่ใช่เหรอ ยังจะมาโกหกตัวอีกว่าเป็นหินปลุกตื่นไอ้บ้า เอ้ย อยากเกลือจังเลยครับ ทำไม ไอ ดี ตัวเองไม่สุ่มได้แบบนี้บ้างวะเนี่ย สุ่มให้คนอื่นนี่คือดีมากนะครับ แต่สุ่มให้ตัวเองอะไรก็ไม่รู้ ชิบหายวายวอดกันหมด ไม่รู้ว่าสุ่มไปครบหนึ่งร้อยแปดสิบใบหรือยัง ผมคิดว่าน่าจะยังนะ น่าจะได้หินอีกหนึ่ง แล้วก็ลูกแก้วอีกหนึ่งด้วย โอ้โห ดวงดีเกิน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราสุ่มไปกี่ใบละ น่าจะยังไม่ถึงหรอก ตอนนี้เหลือสี่สิบใช่ไหม อ่า มีอยู่สองร้อยสิบ เราเปิดไปแล้ว เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบป่ะ โอเค อีกสิบใบได้หินหนึ่งลูกแก้วหนึ่ง อุ้ย คุ้ม ยังไงก็คุ้มนะผมว่ากดไปดีกว่า โอเค เรียบร้อยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบใบ เดี๋ยวเรารับของให้เขาเลยนะ น่าจะเหลือนะครับ ของน่าจะเหลือหินปลุกตื่นฮีโร่นะครับ แล้วก็ลูกแก้วหนึ่ง สามารถเก็บไว้ใช้ได้นะครับ เผื่ออยากทำเป็นเลเวลสอง เดี๋ยวเราไปลองหาตัวแล้วก็มาอัพดีกว่า อัพให้เขาดีกว่านะฮะ นี่ ดูดิ ลูกแก้วมีตั้งสองลูกนะครับ มันใช้ลูกหนึ่งนะ ถ้าจะเปิดเป็น ssr+ บวก แต่ไม่เป็นไร เราก็เอาเลเวลหนึ่งไปก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปอัพไอ้นี่เลย อัพหินปลุกตื่นฮีโร่นะครับ มีอยู่ห้าอันเลยนะ แล้วก็เปิดไปสี่ช่องนะครับ มันก็จะเหลือหนึ่ง เปิดไปหนึ่งช่องนะครับ สองช่อง สามช่อง แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับ เมื่อปลดครบแล้วก็สามารถกดปลุกตื่นไปได้เลยครับ ป๊าบเขาให้รวมร่างเข้ามา อะไรเนี่ย อันติเหรอ อ๋อ ชิบะ โอเค สวยงามนะครับ อืม อลังการมากเลยอะ <laughs> คอสตูมอลังการมากนะครับ อะไรก็ไม่รู้เต็มหลังอยู่ ส่วนพวก skill พวกอะไรเงี้ยก็น่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะเนาะ เพราะว่าก่อนตัวจะเข้าก็มีมาให้อ่านอยู่นะครับ ต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปอัพดาวให้สักหน่อยดีกว่า รู้สึกว่ามันจะได้เศษชิ้นส่วนมาเยอะอยู่นะ น่าจะถึงสามดาวอยู่นะ ผมคิดว่าห้าสิบเอ็ดเศษโอเค น่าจะถึงสามดาวนะครับ กดอัพไปเลยฮะ สามดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าสี่ดาวน่าจะไม่ถึงนะ ขาดอีก น่าจะเยอะอยู่ ยี่สิบสามสิบ เศษมั้ง สามดาวหนึ่งขั้น สามดาวสองขั้น ขาดอีกประมาณสามสิบเศษนะครับ โอเค เดี๋ยวหินปลุกตื่นนี่ให้เขามาอัพเอาแล้วกัน เดี๋ยวอัพมั่วไปอีก <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ผมว่าผมดวงดีมือขึ้นมากเลยนะฮะ ก็สำหรับในคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ